สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
คุณเชื่อไหมว่าบนโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่มนุษย์อย่างเราอาศัยอยู่ บางทีอาจจะมีสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่นอาศัยอยู่บนโลกนี้ก่อนเราแล้วก็ได้
ได้ดูข่าวเรื่องอุกกาบาตชนโลกเมื่อวานปะเนี่ย
เฮ้ย
ตอนนี้เขายังหาชิ้นส่วนอุกกาบาตไม่เจอเลย ไม่รู้หล่นไปที่ไหน
นั่นดิ น่ากลัวว่ะ
เฮ้ย เห็นนั่นปะ
เห็นสิ ผู้หญิงปะวะ
เออหรือใครเอาศพมาทิ้งวะเนี่ย
เฮ้ยไปดูเขาหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย
นั่นดิ ลองเช็คหายใจเขาหายใจปะ
ปล่อยปล่อยดิปล่อยดิ ปล่อยดิวะ ก้าวขาไม่ออกรอด้วย
ใช่มาแล้ว
เฮ้ย
ทะเด นี่เป็นไงเหรียญของฉัน
โอ้ยอย่างสวย
อยู่แล้วนะ
แล้วนี่ว่าแต่แกจะเอาดีทุกด้านเลยปะเนี่ยฮะดูฉันสิไม่ได้อะไรเลยสักอย่างอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปีหน้าแกปีหน้านี่แกได้ทุกรายการเลย
โอ้ยทำเป็นพูดเออวันนี้วันเกิดฉันแกกินอะไรปะ
เฮ้ย ร้านหน้าโรงเรียนโอเคเลี้ยงไหม
ไม่เลี้ยง
เอ้า
รอเล่นต้องเลี้ยงสิวันนี้วันเกิดเลยนะแล้วก็เลี้ยงฉลองที่แกได้เหรียญรางวัลด้วย
โอเคงั้นไปไป ใช่ฉันหิวมากเลยแก
แกรับยังไงอ่ะอย่าบอกนะว่า แกเป็น
อะไร
แกไม่ใช่มนุษย์อ่ะ
โอ๊ยบ้าหรือไงนี่ฉันไม่ถึงนักกีฬาโรงเรียนเลยนะเรื่องแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บน่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยขอลูกบาสคืนหน่อยดิ
เฮ้ยนี่นายโยนลูกบาสอาจจะมาโดนหัวคนอื่นเขาอยู่แล้วยังไม่ขอโทษอีกนะ
พูดมากอยู่นั่นแหละคืนมาได้แล้วลูกบาสอ่ะ
โอ้
ทำอะไรของแกเนี่ยโอ้
ไป
เร็วๆ
ไปกันเถอะแกฉันเริ่มหิวแล้ว
อย่างไกลอ่ะ เฮ้ยแก ตาแก อ้าวดีมจะไปไหน
โอ้ยแล้วยายนั่นมันขว้างไปไหนเนี่ย ขว้างมาซะสูงขนาดนี้
โห
ใช่คนแน่เหรอเนี่ย
แกปีนขึ้นไปเลยเดี๋ยวจัดบันไดให้
รู้แล้ว
โอ้ยพลาด
อย่าให้เจอนะ เอ้าได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว เผื่อใช้พลังไปตั้งสองรอบแน่ แล้วเมื่อไหร่มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ย น่าจะหายแล้วแหละ
ดีม ทำไมมาหลบอยู่ตรงนี้อ่ะ
ทราย
รู้ไหมว่าข้าเมื่อกี้อ่ะครูกับเขียนชื่อเราขาดเลยนะ ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย
เจ็บใจว่ะ โยนลูกบาสได้ไกลซะขนาดนั้นอ่ะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คนแล้วมั้ง อย่าให้เจออีกนะพวกนั้น
ทำไมดีอ่ะพวกนั้นก็จะเดินมาแล้วอ่ะหนีตอนนี้ไม่ทันแล้วด้วยอ่ะ
เธออยู่เฉยๆเถอะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อะไรมันจะโยนลูกบาสได้สูงขนาดนั้นวะ
ปกติแกก็โยนลูกบาสไปติดต้นไม้ประจำ
ไม่ปกติที่ไหนมันไม่ใช่แรงโยนนะเว้ย อย่าให้เจอหน้าอีกนะเจอเมื่อไหร่เดี๋ยวจะซัดให้หมด ต่อยให้ผู้หญิงเลย เฮ้ยเจ็บใจ อย่าให้เจออีกทีนะ
แกไม่ต้องตกใจไป พวกเขาไม่เห็นเราหรอก
ได้ยินปะ
สงสัยหูแว่วอะ ไป เฮ้ยเจ็บใจจริงๆ
ผมแก นี่เธอเป็นตัวอะไรกันแน่อะ ตอนนั้นก็ตาเปลี่ยนสี เมื่อกี้ก็หายตัวได้ แถมตอนนี้ยัง ผมเปลี่ยนสีอีกอะ
เดี๋ยวทราย ใจเย็นก่อนนะ คือ ฉันอธิบายได้ ฉันขอโทษ ที่ฉันไม่ได้บอกเธอเรื่องนี้ แต่ เรา ก็ยังเป็นเพื่อนกันใช่ไหมอะ
ไม่ ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับตัวประหลาดอย่างเธอ
ทราย อ่ะ นี่เลคเชอร์ที่ขอเมื่อวาน
หุย เลคเชอร์5 วิชา ให้ได้คืนเดียวเนี่ยนะ โอ้โหสุดยอดอ่ะใช่คนมะเนี่ย โอ้
ก็คนมันเก่งอะนะ เอาไปอ่านด้วยไม่ใช่เอาไปแล้วก็ไม่อ่าน
จ้า
มาแล้ว
หุยมาเร็วจังอ่ะไหนบอกว่าเมื่อกี้อยู่ห้องสมุดไง
เอ้าฉันนักวิ่งใส่เหรียญทอง2 สมัยนะจ๊ะ
แต่ว่า ห้องสมุดมันก็ไกลอยู่นะอย่างน้อยก็ใช้เวลาสัก20 นาที เออนี่ว่าแต่แกจะใส่แว่นทำไมเนี่ยฮะดีมแว่นกันแดดด้วยแดดก็ไม่มีเลยเนี่ย
โอ๊ยอย่า
อะไร
ห้ามถอด
ทำไม
เอ้าก็ฉันจะใส่แฟชั่นช่วงนี้แบบแฟชั่นกันแดดไงเออ
โอ้ยอะไรของเธอเนี่ยเพอเจอร์
ทราย เดี๋ยวก่อน ฟังเราอธิบายก่อนนะ เราพร้อมที่จะอธิบายทุกอย่างให้แกฟังแล้ว
อธิบายอะไรอ่ะ เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไป รอด้วย
ในที่สุดก็หาเธอเจอสักทีนะ
นี่ คนนี้ก็เป็นเหมือนกับเธอใช่ไหมอ่ะ
ฉันจะถ่ายทอดพลังให้เธอสามารถพูดภาษามนุษย์ได้นะ
ทำอะไรกันอ่ะ
พวกบาต้ากำลังมา เขารู้แล้วว่าเรามาที่ดาวโลก พวกเขาพยายามตามล่าฆ่าเรา ทางเดียวที่จะสามารถทำได้ก็คือร่วมมือกัน
ฮะ ร่วมมือกันเหรอ ร่วมมือกันทำอะไรอ่ะฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะฉันไม่รู้จักเธอเลยอ่ะเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อคืออะไร
ชื่อก็คือสิ่งที่มนุษย์ใช้เรียกแทนตัวเองน่ะ
เธอไม่มีชื่อสินะ งั้นเดี๋ยวฉันคิดชื่อให้ก็ได้เธอชื่อ อวตารละกันแล้วว่าแต่เธอมีพลังอะไรหรอดีม
ฉันยังไม่แน่ใจหรอกนะว่าฉันมีพลังอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆอ่ะคือล่องหนและสามารถแบ่งปันพลังให้ผู้อื่นได้ แค่นี้แหละ
เธอไม่ได้มีพลังแค่นี้ เธอแค่ต้องเรียนรู้พลังให้มากกว่าเดิม
อืม
เกิดเรื่องอะไรกันอ่ะ อย่าบอกนะว่า
เธอคิดเหมือนกันใช่ไหม
เกิดเรื่องแล้วล่ะ
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ